Nature Gift.
Audio Jungle.
คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้นี่ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะหลายๆคนเนี่ยก็คงกำลังเตรียมตกแต่งบ้านนะคะ เพื่อที่จะมีปาร์ตี้ต้อนรับปีใหม่ ซึ่งแหวนเองในปีนี้ก็จะจัดปาร์ตี้เหมือนกัน ต้องขอมีการปรับเปลี่ยนตกแต่งเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆแต่ว่าถ้าให้แหวนเลือกเองเนี่ยก็อาจจะออกมาไม่ค่อย work เท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้นะคะแหวนมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านการตกแต่งภายในโดยเฉพาะเลยนะคะ และแหวนเชื่อมั่นว่า sense เธอต้องเป๊ะแน่นอน เพราะว่าเธอคนนี้นะคะ จบเอก Interior Design จากมหาวิทยาลัยศิลปากรเลยทีเดียว และสาวคนนี้ก็คือน้องนินยานินหรเวชกุลนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟังนามสกุลแล้วคุณเอ๊ะหรเวชกุลนามสกุลใครเนี่ย
<laughs>
นะก็เป็นนามสกุลของน้องคุณนั่นเองน้องนิชคุณนะคะนะคุณเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ค่ะ ก็ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะสบายดี ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาทำงานแล้วค่ะ
เริ่มกลับมาทำงานยังไงแฟนๆชาวไทยก็ต้องคอยเป็นกำลังใจให้น้องคุณด้วยนะคะก่อนอื่นถามเลยดีกว่าการตกแต่งบ้านเนี่ยมีความสำคัญยังไงบ้างคะ
<chuckles> ค่ะ ก็บ้านเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องอยู่ทุกวัน ถ้าสมมติว่าบ้านเราไม่น่าอยู่อะเราก็คงไม่อยากอยู่บ้านและคงไม่มีความสุขที่จะอยู่บ้านใช่ไหมคะแต่งบ้านเนี่ยสำคัญมากนะคะว่ามันเป็นการแบบrepresent
โอ้พูดถูก
ว่าตัวเจ้าของบ้านเป็นยังไง
คุณพี่เองเนี่ยก็อยากจะแบบตกแต่งบ้านเรียบๆหรูๆแต่ว่าแบบมี
อืม ค่ะ
detail นิดนึงแล้วก็ดูอ่อนหวานอะไร
โอเค สาวอย่างพี่แหวนเนี่ยนะคะจะต้องเป็นสไตล์วินเทจค่ะ
จริงเหรอ วินเทจฟังดูด
ใช่รับรองว่าไม่พลาดแน่
ี
พี่แหวนค่ะวินเทจนะคะก็จะเป็นการแบบดึงความสนุกหรูหราแบบย้อนยุคมามีความเป็นผู้หญิงมีลายดอกไม้แล้วก็พวกเส้นโค้งของขาโต๊ะ
อืม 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 โอ้ จะโค้งหมดเลยอ่ะจริงด้วย
มันจะโค้งๆใช่ใช่
นี่คือเป็นเอกลักษณ์ของแนววินเทจ
ค่ะแล้วตกลงพี่แหวนชอบสไตล์วินเทจป่ะคะ
ก็จริงๆพี่ก็ชอบนะคะแต่ว่ามันแบบตรงใจแค่ครึ่งเดียวคุณน้องเพราะจริงๆพี่ก็เป็นกุลสตรีติดดินอะไรแต่ก็ต้องแฝงไว้ซึ่งความอ่อนหวานแล้วก็ชิคๆนิดนึงอะไรแบบเนี้ย
อืม ค่ะ โอเค ไม่บอกก่อนตั้งแต่แรก
อ้าวจริงเหรอ
ใช่เพราะว่ามันมี mix and match สไตล์หนึ่งอะที่ตอนเนี้ยกำลังมาแรงมากในต่างประเทศนะคะ
จริงป่ะ
ใช่เรียกว่า shabby chic ค่ะ
อ๋อ อุ้ยเคยได้ยินอยู
ใช่
ตายแล้วคุณน้องพอจะช่วยคุณพี่เนรมิตบ้านเป็น shabby chic ได้ใช่ไหมคะ
่ ได้เลยได้เลย เป็นไงคะสไตล์นี้ใช่ที่พี่แหวนชอบหรือเปล่า
ชอบมากเลยแบบมานั่งเหมือนสมัยเรียนประถมเรียบง่ายดูแบบติดดินเก๋โอ๊ยไม่รู้จะพูดยัง่ไงชอบแล้วนี่คือสไตล์
<laughs> ค่ะ ใช
shabby chic ที่คุณน้องว่าโอ้แล้ว
ถูกต้องใช่ค่ะ
นี่อย่างคำว่า shabby chic เนี่ยจริงๆแล้วความหมายมันคืออะไรเหรอคะอือฮะ
shabby เนี่ยแปลว่าเก่าโทรมแล้วก็ชิคก็แปลว่าเก๋ๆมันก็คือความเก่าที่ดูเก๋ถูกไหม
อื ม เก่าที่ดูเก๋เอ้ยชอบแล้วมันก็รู้สึกแบบมีความอบอุ่นอยู่ในตัวเนี่ยแบบอย่างโต๊ะอย่างนี้อย่างเก้าอี
ใช่ใช่ ถูกต้อง ค่ะ
้
ใช่เห็นไหมอย่างเงี้ยก็คือแบบดีไซน์มันสวยมากเลยนะคะแต่ว่าเขาก็เอาแบบมาทำให้เป็นแบบดูเหมือนเก่าๆ
อ๋อ เก่าๆนิดนึง
ขัดๆนิดๆเออเหมือนแบบใช้งานมานานแล้วอะไร
อย่างสมมติอย่างเก้าอี้ตัวเนี้ยคุณพี่เกิดชอบสีขาวบ้านเป็นพื้นขาวๆแล้วก็เอาไปทาสีขาวแล้วก็ขูดตรงนั้นบิ่นตรงนี้ก็คือเล่นได้หมด
ใช่ ค่ะ ใช่ให้มันเหมือนแบบใช่ให้มันดูเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยได้ก็ไม่ต้องห่วงว่าจะเป็นรอยมันดูเก่าอยู่แล้ว
อ่า เพราะมันเป็นสไตล์เก่าดูแลง่ายด้วยนะบางทีแบบว่าอะไรที่แบบ
ใช่
modern มากๆเป๊ะมากๆแล้วคุณพี่จะเป็นคนชอบทำเข้าของพังมากเหมาะกับดิฉันเป็นยิ่งนักเลยนะคะสไตล์ shabby chic
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
Audio Jungle.
พี่แหวนค่ะแล้วก็ shabby chic เนี่ยมันจะไม่เน้นของแพง
อืม
จะเน้นแบบเอาของมือสองหรือของที่ใช้แล้วเอามาทาสีแบบทำสีเป็นพาสเทลแล้วก็แบบขัดๆให้มันดูเก่าๆซึ่งมันก็จะดูหวานๆมีระดับแล้วก็ติดดินเหมือนที่พี่แหวนต้องการเลยปะคะ
อืม นะคะ อือหือ โอ้ฟังดูเหมือนจะสับสนชีวิตนะแต่ว่าก็มีหนทางที่จะเป็นไปได้ดูมีระดับโก้เก๋แต่ติดเด่น
<chuckles> อืม เงี้ยเห็นไหม
อ้อ ดูคลาสสิกมาก่เลยอ่ะ
ใช ทำสีใหม่เป็นสีพาสเทลใช
ดีมากๆคือเราไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อเฟอร์นิเจอร์อะไรใหม่ๆนะคะคุณผู้ชมของที่อยู่ในบ้านของเราเก้าอี้คุณยายเก้าอี้คุณแม่ที่น้องนินว่าอย่างเงี้ยแล้วก็
่ ใช่ ค่ะ ใช่ เบื่อแล้วก็เอามาทำ
เอามาทำเนาะเหมาะกับสภาพเศรษฐกิจทุกวันนี้เป็นอย่างมากเลยผู้หญิงสมัยนี้เนาะจะต้องทั้งสวยทั้งฉลาดเลือกแล้วก็ต้องฉลาดใช้จ่ายด้วยนะคะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
เหมือนพวกเรา
<laughs>
<laughs> ชมตัวเอง
Audio Jungle.
ไงคะพี่แหวนไม่ทราบว่าที่ดูมาทั้งหมดเนี่ย shabby chic พอหรือยัง
โดนมากค่ะคุณน้องแบบตรงใจคุณพี่เป๊ะเลยแบบดูอ่อนหวานเรียบๆเก๋ๆอบอุ่นแต่ติดดิน
ค่ะ อืม
<laughs> love มากเป็นสไตล์ที่เป็นแบบสิ่งที่พี่ต้องการเป๊ะ
<chuckles> โอเคแต่พี่แหวนรู้ไหมว่าจริงๆแล้วว่าแบบแค่ของแต่งบ้านนะมันไม่ใช่แค่เฟอร์นิเจอร์อย่างเดียวนะคะ
อืม
อืม
แบบ
มันยังมีกระเบื้องอีกมันจะช่วยสร้างบรรยากาศของห้องให้มันดูยิ่งแบบเป็นสไตล์นั้นมากขึ้นตอนนี้กระเบื้องอะมาแรงมากมันไม่ได้มีแต่แบบลายโบราณโบราณที่เราเคยเห็นกัน
เหรอ อืม อ๋อเห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้มันมีแบบเป็นเหมือนไม้แต่เป็นกระเบื้องอะไรอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ใช่แบบผิวแบบสัมผัสเงี้ยเหมือน
จริงนี่
ไม้จริงๆเลย
อุ้ยอย่างนี้น้ำท่วมมาก็ไม่ต้องกลัวไม้ป่องแล้วใช่ไหมเลิศมากเลยงั้นเดี๋ยวเราไปดูกระเบื้องกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะไม่เป๊ะ
<chuckles> ถูกต้อง ค่ะ
พาพี่แหวนไปช่วยเลือกกระเบื้องที่จะดูเหมาะสมกับบ้านสไตล์แนว
ได้เลยค่ะ
shabby chic สาวโสดอย่างคุณพี่สักเล็กน้อยได้ไหมเพราะพี่เลือกมาเป็นคนที่ชอบแต่งบ้านนะคะ
โอเค
แต่ว่าพอเอาสีทุกอย่างมาผสมกันแล้วมันเละแล้วเดี๋ยวเราเดินดูกันสักหน่อยดีมาช่วยคุณพี่เลือกนิดนึงอะไรอย่างนี้ก็ตามมาดูกันเลยนะคะ
ค่ะ โอเคได้ค่ะ ได้เลยค่ะ ใช
แล้วถ้าอยาก่ได้สไตล์แบบบ้านแบบอบอุ่นอบอุ่นโอ้ดูเป็นแนวรักครอบครัวอะไรแบบนี้เนี่ยประมาณไหนดีคะคุณน้อง
อืม อืม หนูว่านะคะแบบจริงๆไม้ใช้ไม้เนี่ยมันจะทำให้บ้านแบบดูน่าอยู่แล้วก็ดูเป็นบ้านที่แบบอบอุ่นมากขึ้นใช่ไหมเออไม้สีเข้มๆนิดนึงก็น่าจะโอเคนะใช่หรือว่าอันนี้จะเป็นลายสลับใช่ไหมคะก็เก๋ไปอีกแบบ
อ๋อ ประมาณนี้ ก็เก๋ๆอุ้ยนี่ลายนี่แบบถ้าไม่บอกนี่นึกว่าไม้จริงนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
เหมือนมากเลยแบบลายทุกอย่าง
จับไปก็รู้มีความมี texture ด้วยเนาะ
โอ้มี texture ด้วยอย่างนี้ถ้าคุณพี่อยากแต่งบ้านสไตล์แบบ
ใช่
shabby chic ที่เขากำลัง in trend กันมากๆ ตอนนี้เนี่ยไม้ประมาณสีต้องประมา
หนูว่าสีประมาณนี้เนาะใช
ณนี้เนาะ เพราะมันต้องสี่อ่อนๆ ดู vintage นิดๆ
ใช่อืม
และอย่างคุณผู้ชายจะชอบแบบห้องนอนดำๆอะไรอย่างงี้ป่ะ
มีนว่าผู้ชายค่ะเขาน่าจะชอบแบบสไตล์ modern เนาะมันน่าจะใช้เป็นแบบกระเบื้องแบบหินอะไรอย่างเงี้ยแผ่นใหญ่ๆใช
ให้ดูหินแบบประหนึ่งว่าเป็นแบ่บหินอ่อนในบ้านอะไรแบบนี้
ใช่อะไรอย่างงี้
หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าอุ้ยพื้นกระเบื้องกำแพงกระเบื้องเนี่ยแบบสีเข้มอย่างนี้มันจะทำให้ดูห้องแบบดูแบบอึดอัดอุดอู้อะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเบรกด้วยเฟอร์นิเจอร์สีขาวๆมันก็โอเคเนาะ
อืม ใช่ใช่แล้วห้องอันห้องนี้ก็ดูแบบมีพื้นที่ใหญ่ด้วยมันก็ยังโอเคอยู่ใช่
ใช่จริงด้วย วันนี้นะคะแหวนก็ได้เทคนิคดีๆไปมากมายเลยจากน้องนินเดี๋ยวคุณพี่คงจะต้องอัญเชิญคุณน้องมาอยู่ที่บ้านคุณพี่และช่วยจัดและวางทุกสิ่งนะคะแต่งั้นสุดท้ายนี้อยากจะให้น้องนินฝากสักนิดนึงถึงคุณผู้หญิงหลายๆคนนะคะที่อยากจะแต่งบ้านว่ามีข้ออะไรที่ควรจะต้องพึงระวังไว้หรือว่ามีอะไรที่จะแนะนำเป็นพิเศษไหมคะ
ค่ะ ค่ะ นึกถึงงบประมาณเป็นอย่างแรกใช่ว่าเราคิดว่าจะทำห้องนี้ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงแล้วก็ต้องเลือกวัสดุให้เหมาะสม
โอ้สำคัญเนาะ แล้วก็พวกผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอย่างคุณพี่แต่งบ้านทีเนี่ยมันจะบานไปเรื่อยๆเพราะว่าอยากได้นู่นนี่นี่นั่นเพราะฉะนั้นงบประมาณแล้วก็วัสดุที่นำมาใช้สำคัญที่สุดนะคะแหมวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณน้องมากๆเลย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ขอบคุณ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับเนื้อหาสาระและความบันเทิงที่แหวนนำมามอบให้ในวันนี้หวังว่าจะถูกใจกันไม่มากก็น้อยนะคะแต่วันนี้เวลาก็หมดลงแล้วสำหรับวันนี้แหวนต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ปัดก็